This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. 8 Minute History.
ครั้งใดก็ตามนะครับที่พูดถึงประเทศที่มีเศรษฐกิจดีระดับ top 10 top 5 ของโลกเราจะนึกเสมอนะครับว่าประเทศเหล่านี้ย่อมจะต้องมีระบบการเมืองที่มีเสถียรภาพมีประชาธิปไตยที่เข้มแข็งมีระบบพรรคการเมืองที่ดีมีระบบราชการที่ดีด้วยแต่วันนี้ครับประวัติศาสตร์8นาทีเราจะพาไปที่ประเทศประเทศหนึ่งนะครับซึ่งต้องบอกว่าครั้งหนึ่งพวกเขามีเศรษฐกิจขนาดใหญ่ที่สุดอันดับที่4ของโลกแซงหน้าอังกฤษได้แซงหน้าฝรั่งเศสได้และปัจจุบันนี้เขาก็มีเศรษฐกิจใหญ่ขนาดอันดับที่8ของโลกด้วยแต่ว่าระบบการเมืองของประเทศนี้ถือได้ว่าล้มลุกคลุกคลานประชาธิปไตยของพวกเขารัฐบาลของพวกเขาล้มลุกคลุกคลานบางครั้งมีอายุไม่ถึง1ปีบางครั้งอายุเฉลี่ยออกมา2ปีกว่าแบบนี้เป็นต้นนอกจากนี้ยังเป็นประเทศที่อุดมไปด้วยดราม่าทางการเมืองเยอะแยะมากมายเรียกว่าแทบจะไม่แพ้ประเทศไทยเลย สิ่งที่ประวัติศาสตร์8นาทีจะพูดถึงวันนี้ครับก็คือเรื่องของประชาธิปไตยของอิตาลีหลังสงครามโลกครั้งที่2นั่นเองครับลองไปดูดราม่าเป็นการพรีวิวกันก่อนนะครับดราม่าที่เขามีนั้นมีอะไรกันบ้างต้องจดมาเป็น list เลยนะครับลอบสังหารอัยการและผู้พิพากษาที่ต้องการปราบมาเฟีย การลอบสังหารคนระดับอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งยังมีตำแหน่งแห่งหนอยู่ในพรรคการเมืองที่ใหญ่ที่สุดในเวลานั้น ปรากฏการณ์ที่ฝ่ายตุลาการพลิกฟื้นขึ้นมาและขุดคุ้ยประวัติของนักการเมืองว่าด้วยเรื่องของการคอร์รัปชันอันเป็นการนำไปสู่การยุบพรรคที่มีขนาดใหญ่ที่สุดหลากหลายพรรคในเวลาเดียวกัน ยังมีปรากฏการณ์นะครับที่อัยการและก็ฝ่ายตุลาการของอิตาลีมีการเปิดโปงเรื่องของกรณีคอร์รัปชันอันเป็นการนำไปสู่การพลิกฟื้นสาธารณรัฐที่1โดยการตรวจสอบนักการเมืองและนักธุรกิจระดับนำของประเทศเป็นหลักพันๆคนถึงขนาดว่านักธุรกิจขนาดใหญ่ของอิตาลีฆ่าตัวตายเพราะต้องการหนีกรณีโทษจากการคอร์รัปชันนอกจากนี้ยังมีดราม่าอีกหลายหลายอย่างนะครับเช่นการออกกฎหมายเพื่อที่จะบรรเทาโทษเรื่องการคอร์รัปชันที่ท้ายที่สุดแล้วไม่สามารถที่จะเดินหน้ารัฐบาลชุดนั้นต่อไปได้ด้วยประวัติศาสตร์การเมืองวันนี้จะคุยถึงอิตาลีนะครับที่เริ่มต้นเนี่ยมีประชาธิปไตยอย่างสมบูรณ์แบบเป็นสาธารณรัฐหลังจากสงครามโลกครั้งที่2เรื่อยมาจนกระทั่งยุคปัจจุบันที่เขาเรียกกันว่ายุคสาธารณรัฐที่2กันเลยครับ แรกทีเดียวครับเราย้อนกลับไปสักเล็กน้อยครับถึงอิตาลีในยุคสงครามโลกครั้งที่2นะครับพระเจ้าวิตโตริโอเอมมานูเอเล่ที่3ครับเป็นกษัตริย์ผู้ลดแรงกดดันทางการเมืองในยุคสงครามโลกครั้งที่2ด้วยการสั่งปลดมุสโสลินีนะครับระหว่างสงครามโลกก็ในปี 1943 นะครับและทำให้อิตาลีนั้นพลิกผันจากครั้งหนึ่งที่เป็นส่วนหนึ่งของฝ่ายอักษะกลายมาเป็นฝ่ายสัมพันธมิตรและที่สุดจบสงครามโลกอย่างเท่ๆด้วยการเป็นผู้ชนะสงครามโลกเลยหลังจากสงครามโลกครั้งที่2แล้วพระเจ้าวิตโตริโอเอมมานูเอเล่ครับทรงสละราชสมบัติให้กับโอรสและก็มกุฎราชกุมารเวลานั้นก็คือเจ้าชายอุมเบร์โตแล้วก็กลายเป็นกษัตริย์อุมเบร์โตที่2แห่งราชวงศ์ซาวอยอิตาเลียนอ่านว่าราชวงศ์ซาวอยา หลังจากนั้นครับในปี 1946 อิตาลีมีการทำประชามติ และพบนะครับว่าประชาชนกว่าครึ่งหนึ่งก็คือ 52% นั้นอยากที่จะเลือกระบอบการปกครองแบบเป็นสาธารณรัฐ ก็ทำให้กษัตริย์วิตโตริโอ เอมานูเอเลที่ 3 ก็เดินทางลี้ภัยการเมืองไปที่อียิปต์แล้วก็สิ้นพระชนม์หลังจากนั้น 1 ปีครับในขณะที่พระโอรสก็คือกษัตริย์พระองค์สุดท้ายของอิตาลีก็คือพระเจ้าอุมเบร์โตที่ 2 เดินทางไปลี้ภัยทางการเมืองที่โปรตุเกสจากนั้นครับอิตาลีสิ้นสุดยุคราชอาณาจักรหรือว่าเรนโยดิตาเลียไปสู่ยุคสาธารณรัฐหรือว่าริพับลิกาอิตาเลียนาในปี 1946 นี่แหละครับการก้าวสู่ประชาธิปไตยของอิตาลีครับแน่นอนประชาธิปไตยจะมีได้ท่านต้องมีพรรคการเมืองกันก่อนเลยนะครับพรรคการเมืองเก่าแก่ที่สุดเลยที่ถือได้ว่ายืนหยัดในการต่อสู้กับฟาสซิสต์ของมุสโสลินีมาตลอดไม่พ้นพรรคคอมมิวนิสต์อิตาลีที่มีชื่อว่า Partito Comunista d'Italia นอกจากนี้ครับยังมีพรรคอุดมการณ์ซ้ายแบบสายกลางก็คือพรรคสังคมนิยมที่เรียกกันชื่อย่อว่า PSI ชื่อคล้ายดาวเทียมแต่ไม่ใช่นะฮะเป็นชื่อเต็มก็คือ Partito Socialista d'Italia แต่แน่นอนครับว่าในกระแสโลกในช่วงเวลานั้นสหรัฐอเมริกาผู้นำฝ่ายสัมพันธมิตรผู้ชนะสงครามในเวลานั้นเป็นหัวเรือใหญ่ของโลกเสรีเกลียดและกลัวคอมมิวนิสต์มากที่สุดดังนั้นหนึ่งในเงื่อนไขนะครับของการที่อิตาลีจะได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาผ่าน Marshall Plan ก็คือการที่อิตาลีนั้นจะต้องไม่ฝักใฝ่ฝ่ายซ้ายกันด้วย จริงๆแล้วเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับที่สหรัฐอเมริกาเองเนี่ยหวาดกลัวพรรคฝ่ายซ้ายและต้องการให้ประเทศเหล่านั้นเนี่ยคือประเทศในยุโรปซึ่งจำเป็นต้องมีการใช้เงินจากสหรัฐจาก Marshall Plan นี้เนี่ยมีพรรคสายกลางฝ่ายขวาเป็นพรรคแกนนำอย่างเช่นในกรณีของเยอรมันเองนะครับก็ใช้ระบบแบบนี้แล้วก็มีการก่อกำเนิดของพรรคฝ่ายขวาสายกลางกันด้วยนั่นก็คือพรรค CDU ครับซึ่งในเวลานั้นผู้นำพรรคก็คือคอนราดอาเดนาเวอร์ซึ่งแม้ว่าในเวลานั้นจริงๆแล้วยังมีพรรคฝ่ายซ้ายที่เข้มแข็งนะครับก็คือ SPD ที่เก่าแก่กว่าพรรคฝ่ายขวาสายกลางอย่าง CDU แต่ที่สุดแล้วก็ต้องเป็น CDU นี่แหละครับเป็นพรรคแกนนำพรรค CDU นี่คนไทยเขาเรียกกันหลายครั้งว่าพรรคคริสเตียนเดโมแครตนะครับมาที่อิตาลีไม่แตกต่างกันเลยครับกระบวนการเริ่มต้นพรรคการเมืองใหม่ที่เป็นพรรคฝ่ายขวาสายกลางก็เริ่มต้นขึ้นนะครับและนั่นก็คือจุดกำเนิดของพรรคที่เป็นพรรคแกนหลักของการเมืองอิตาลีหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 และอยู่ยาวนานต่อมาอีก 50 ปีพรรคนั้นอิตาเลียนชื่อย่อก็คือพรรค DC ถ้าเกิดว่าเป็นตัวเต็มก็คือ Democrazia Cristiana ขอเรียกว่าพรรคคริสเตียนเดโมแครตก็แล้วกันนะครับเจ้าของฉายาสกูโดกรอชาโตแปลว่าโล่ครูเสดนะครับเพราะว่าสัญลักษณ์ของพรรคนั้นเป็นโล่สีขาวแล้วก็มีกากบาทสีแดงอยู่ตรงกลางก็เหมือนกันกับชุดของอัศวินครูเสดนี่แหละครับขอเรียกนับแต่นี้ว่าพรรคคริสเตียนเดโมแครตนะครับ สำหรับนักการเมืองที่เป็นสายกลางและก็ไม่มีบทบาทนะครับในช่วงฟาสซิสต์เองก็ได้มีการร่วมกันเป็นแกนนำในการจัดตั้งพรรคนี้แน่นอนล่ะครับว่าคนอิตาลีในเวลานั้นเบื่อหน่ายกับพรรคการเมืองฝ่ายขวาสุดและก็ซ้ายสุดพอสมควรเลยประชาชนก็เลยเทใจโหวตให้กับพรรคฝ่ายขวาซึ่งเป็นสายกลางแบบคริสเตียนเดโมแครตนายกรัฐมนตรีคนแรกของเขามีชื่อว่าอัลชิเด เดกัสเปรี อิตาลีเองครับถือได้ว่าเป็นประเทศที่มีพรรคการเมืองหลากหลายพรรคเราพูดถึงพรรคคริสเตียนเดโมแครตเราพูดถึงพรรคคอมมิวนิสต์เราพูดถึงพรรคสังคมนิยมแต่ตามความเป็นจริงแล้วคล้ายประเทศไทยยุคหนึ่งครับเรามีพรรคการเมืองเล็กๆและขนาดกลางเยอะแยะมากทีเดียวสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับการที่รัฐบาลแต่ละชุดก็จะต้องเป็นรัฐบาลผสมดังนั้นความสามารถในการสร้างเอกภาพของรัฐบาลผสมบางครั้งมันไม่ง่ายถ้าใครจำได้บ้านเราครั้งหนึ่งก็เคยเป็นแบบนั้นเนี่ยแหละครับ สำหรับในยุคศตวรรษที่ 50 นะครับจนกระทั่งถึงยุคศตวรรษที่ 60 ครับก็คือ 12 ปีแรกของการก่อตั้งสาธารณรัฐอิตาลีนะครับ ถ้ามองในแง่ของเศรษฐกิจกันก่อนเลยนะครับประเทศอิตาลีฟื้นตัวจากสงครามได้แบบหรูหรามากนะครับส่วนหนึ่งเพราะว่าได้รับเงินสนับสนุนจาก Marshall Plan ของสหรัฐอเมริกาหลายคนถาม Marshall Plan คืออะไร Marshall Plan ก็คือแผนการนะครับในการที่จะกอบกู้ยุโรปนะครับจากเดิมซึ่งสิ้นสุดสงครามแล้วบ้านเมืองมีแต่ซากปรักหักพังต้องใช้เงินจำนวนมากไม่รู้เอาเงินมาจากไหนสหรัฐอเมริกาก็ให้เงินให้เปล่ากับ 18 ประเทศในยุโรปในการที่จะฟื้นตัวกลับมานะครับจากพิษสงครามสงครามโลกครั้งที่ 2 นั่นเอง แง่มุมในการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจครับในยุคแรกของอิตาลีครับถือว่าเติบโตกว่าก่อนสงครามเยอะเลยนะครับ 243% ถือว่าเป็นอัตราการเติบโตที่สูงที่สุดเลยถ้าลองไปเทียบกันกับอังกฤษฝรั่งเศสครับที่การเติบโตจากยุคหลังสงครามนั้นเติบโตที่ระดับประมาณ 1 เท่าเศษๆคือ 130% โดยประมาณนะครับ สำหรับเวลานั้นนะครับอัตราการวัดคุณภาพชีวิตของคนในยุโรปและคนทั่วโลกคืออะไรครับก็คือการครอบครองนะครับเครื่องไฟฟ้าอำนวยความสะดวกในบ้าน 2 อย่างนะครับได้แก่อะไรบ้างตู้เย็นแล้วก็เครื่องซักผ้าครับ หลังสงครามโลกครั้งที่2นะครับคนอิตาลีมีไม่ถึง 5% นะครับที่ครอบครองตู้เย็นแล้วก็เป็นเจ้าของเครื่องซักผ้าแต่ว่าช่วงเวลา 12 ปีหลังสงครามโลกครั้งที่2นะครับประชากรจำนวนมากกว่า 80% ของเขามีตู้เย็นใช้แล้วและกว่า 70% เลยนะครับที่มีเครื่องซักผ้าใช้แล้วและนอกเหนือไปจากนี้ความร่ำรวยของพวกเขาดูได้อีกอย่างหนึ่งครับ อัตราการครอบครองการมีรถยนต์ส่วนบุคคลครับเพราะว่า 60% ของครัวเรือนอิตาลีก็จะมีรถยนต์ส่วนตัวใช้แล้วและรถรุ่นที่เป็นที่นิยมมากที่สุดก็คือ Fiat 500 หรือว่า Fiat Cinquecento ก็คือ 500 ในภาษาอิตาเลียนนั่นแหละครับ อิตาลีเองในแง่ของเศรษฐกิจก่อนที่เราจะไปการเมืองนะครับกลายเป็นประเทศที่เป็นแหล่งผลิตสินค้าอุตสาหกรรมเยอะแยะไปหมดเลยเวสป้าทุกคนคงรู้จักจากบริษัทพิอาโจบริษัทเฟียตของตระกูลอันเยลี่นอกจากนี้นะครับยังมีการผลิตสินค้าอีกมากมายหลายคนเขาบอกว่ามองจีนอย่างไรในเวลานี้อิตาลีก็เป็นแบบเดียวกันนะครับก็คือการรับผลิตสินค้าราคาถูกเช่นของเล่นและสิ่งทอกันด้วย ยุคนั้นครับเขาเรียกกันว่าเป็นยุค Miracolo Economico หรือมหัศจรรย์การพลิกฟื้นทางเศรษฐกิจของอิตาลีครับ อิตาลีเองนะครับนอกเหนือไปจากนี้ยังมีความชาญฉลาดครับเพราะรู้ว่าประเทศจะพัฒนาได้ก็จะต้องมีพลังงานก็คือมีน้ำมันในการพัฒนาอุตสาหกรรมที่เพียงพอ พวกเขาไม่ได้ไปแย่งบ่อน้ำมันนะครับในตะวันออกกลางแต่พวกเขาครับเลือกที่จะสถาปนาความสัมพันธ์กับลิเบียซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นเมืองขึ้นของเขาแล้วก็อาศัยน้ำมันจากแอฟริกาเหนือลิเบียและโมร็อกโกในการที่จะหล่อเลี้ยงอุตสาหกรรมอิตาลีกันด้วยครับกลับมามิติทางการเมืองกันบ้างครับพรรคคริสเตียนเดโมแครตซึ่งถือได้ว่าเป็นพรรคหลักนี้เนี่ยถามว่านอกเหนือไปจากการได้รับแรงสนับสนุนจากประชาชนในประเทศครับพวกเขายังได้รับการสนับสนุนจาก CIA ของสหรัฐสาเหตุเพราะอะไรครับแฮร์รี่ทรูแมนครับผู้นำสหรัฐในเวลานั้นเกลียดและกลัวคอมมิวนิสต์เป็นอย่างมากและยอมไม่ได้เลยนะครับถ้าหากว่าพรรคสังคมนิยมโดยเฉพาะยิ่งเลยพรรคคอมมิวนิสต์เข้ามามีอำนาจในอิตาลีในเวลานั้นนะครับ นอกเหนือไปจากนี้อีกหนึ่งผู้สนับสนุนคริสเตียนเดโมแครตก็คือศาสนจักรนิกายโรมันแคทอลิกก็คือวาติกันนั่นแหละครับเพราะพวกเขามองนะครับว่าคอมมิวนิสต์เองถือได้ว่าเป็นขั้วตรงข้ามกันกับศาสนจักรกันด้วย สำหรับฐานของพวกเขาครับก็คือคนอิตาเลียนทางภาคใต้ถามว่าสำคัญยังไงครับเพราะภาคใต้นี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นพื้นฐานของสังคมเกษตรกรรม และสังคมแบบอุปถัมภ์ครับแน่นอนนักการเมืองถ้าเข้าไปให้การอุปถัมภ์ก็จะรับคะแนนนิยมซึ่งแตกต่างกันจากภาคเหนือนะครับที่เขาเรียกกันว่าสามเหลี่ยมเศรษฐกิจอันได้แก่มิลานโตริโนและเจนัวซึ่งจะมีคนงานนะครับจำนวนมากมายและบุคคลเหล่านี้ส่วนใหญ่จะฝักใฝ่ฝ่ายซ้ายรวมถึงพรรคคอมมิวนิสต์กันด้วย เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่าเวลาพูดถึงอิตาลีเหนือใต้และบทบาทของศาสนจักรจะต้องนึกถึงนิยายการเมืองที่โด่งดังครับที่มีชื่อว่า Il Piccolo Mondo di Don Camillo แปลว่าโลกใบเล็กๆของดอนคามิโลนะครับเรื่องนี้พื้นฉากหลังอยู่ที่เทือกเขาที่มีชื่อว่าโปนะครับก็คือโปแวลลี่เรื่องนี้นะครับถูกประพันธ์โดยโจวานนิโน กวาเรสกีถามว่าเรื่องนี้มีนัยสำคัญในเชิงการเมืองอย่างไรเพราะว่าเรื่องนี้ครับตัวเอกมี2ตัวครับคือดอนคามิโลนะครับกับอีกคนหนึ่งก็คือเปปโปเน่หรือว่าจูเซปเป้โบตัสซี คนหนึ่งครับเป็นบาทหลวงในนิกายโรมันแคทอลิกอีกคนหนึ่งเป็นคนงานที่มีแนวความคิดแบบสังคมนิยม และในนิยายเรื่องนี้ก็จะเป็นปฏิสัมพันธ์ระหว่างตัวละคร2ตัวที่มีขั้วแนวความคิดทางการเมืองที่ไม่เหมือนกันและท้ายที่สุดก็จะลงท้ายด้วยชัยชนะของบาทหลวงนะครับก็คือดอนคามิโลเสมอนิยายเรื่องนี้บางคนบอกเอ๊ะฟังแล้วแกนเรื่องคล้ายๆกันกับนิยายการเมืองของไทยก็คือเรื่องไผ่แดงซึ่งเป็นบทประพันธ์นะครับของอดีตนายกรัฐมนตรีของไทยก็คือหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชซึ่งฉากหลังก็คือ หมู่บ้านไผ่แดงโดยที่ก็จะมีตัวละครสำคัญ2ตัวก็ได้แก่นะครับสมภารกลางและนายแก่นแก่นกำจรคล้ายๆกันนี้แหละครับเพราะฉะนั้นหลายครั้งคนเลยบอกว่าพูดถึงอิตาลีกับเมืองไทยรวมถึงเรื่องการเมืองด้วยเราคล้ายกันมากครับกลับมาที่การเมืองกันบ้างครับปัญหาพรรคการเมืองอิตาลีครับก็คือการที่มีพรรคหลายพรรคแม้ว่าจะมีพรรคใหญ่อย่าง DC นะครับหรือว่าคริสเตียนเดโมแครตแต่ว่าคะแนนนิยมของพวกเขาหลังสงครามโลกครั้งที่2 peak มากครับ 48% และหลังจากนั้นก็ค่อยๆไต่ระดับลงทีละน้อยเพราะการเกิดขึ้นของพรรคใหม่ๆและพรรคเล็กๆกันด้วยดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีการนะครับอาศัยในเรื่องของรัฐบาลผสมกันด้วยนะครับพวกเขามีพรรคการเมืองอีก4พรรคเล็กครับที่รวมกันกับคริสเตียนเดโมแครตอย่างเหนียวแน่นและรวมกันแล้วเรียกกันว่าเพนตาปาร์ติโตซึ่งแปลว่าแกนนำ5พรรคเพนตาแปลว่าเลข5ครับปาร์ติโตภาษาอิตาเลียนก็แปลว่าพรรคการเมืองกันด้วย จวบมาจนทศวรรษที่ 60 ครับด้วยความจำเป็นของยุคสมัยหลังจากการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจอิตาลีก็เลยหันกลับมามองนะครับปัญหาพื้นฐานของสังคมหลายประการไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกระจายรายได้ระหว่างภาคเหนือกับภาคใต้การกระจายคุณภาพของการศึกษาปัญหาผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่นเพราะต้องยอมรับครับว่ายิ่งวันก็จะยิ่งขยายตัวกันมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยพรรคการเมืองต้องการคะแนนนิยมดังนั้นมาเฟียโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคใต้และก็ภาคกลางของอิตาลีจึงมีลักษณะคล้ายๆกันครับกับหัวคะแนนให้กับพรรคการเมืองนอกจากนี้ครับวัฒนธรรมของอิตาลีมีลักษณะแบบอุปถัมภ์ patron client ซึ่งสิ่งนี้เองครับก็เลยทำให้คนอิตาเลียนนั้นมีความผูกพันกันกับพรรคการเมืองบางครั้งผ่านระบบมาเฟียกันด้วยแล้วก็มีการตั้งนะครับคณะกรรมการว่าในเรื่องการต่อต้านมาเฟียในทศวรรษที่ 60 กันด้วยครับสำหรับในปี 1963 ครับถือเป็นครั้งแรกเลยที่พรรคฝ่ายซ้ายสายกลางของอิตาลีก็คือพรรคสังคมนิยมอิตาลีเนี่ยเข้ารวมรัฐบาลกันด้วยซึ่งในเวลานั้นก็นำไปสู่นโยบายสังคมใหม่ๆเช่นการปรับสวัสดิการของคนงานที่ดีขึ้นการจัดตั้งรัฐวิสาหกิจนะครับรวมถึงการที่เพิ่มระดับการศึกษาภาคบังคับไปจนกระทั่งถึงอายุ 14 ปีกันด้วยครับในปี 1973 ครับเป็นมิติใหม่ทางการเมืองครับเมื่อพรรคคอมมิวนิสต์อิตาลีภายใต้การนำของเอนริโก เบลิงเกวร์ซึ่งเป็นเลขาธิการพรรคนะครับประกาศตัวร่วมกันในการที่จะเป็นรัฐบาลผสมกับรัฐบาลสายกลางขวานั่นก็คือคริสเตียนเดโมแครตซึ่งครั้งนี้บุคคลที่ทำให้สองฝ่ายรวมกันได้ก็คือนายกรัฐมนตรีอัลโดโมโรถือว่าเป็นการประนีประนอมครั้งใหญ่เลยนะครับของประวัติศาสตร์การเมืองอิตาลีในครั้งนั้นเรียกกันว่า Compromesso Storico หรือการประนีประนอมกันครั้งประวัติศาสตร์กันด้วยแต่การรวมกันในครั้งนี้เป็นการนำไปสู่โศกนาฏกรรมทางการเมืองในเวลาต่อมาครับหลังจากที่นายกรัฐมนตรีอัลโดโมโรหมดวาระในช่วงเวลาดังกล่าวครับดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอยู่2สมัยท้ายที่สุดในวันที่16มีนาคม1978ครับ อดีตนายกรัฐมนตรีอัลโดโมโรถูกกลุ่มรุนแรงติดอาวุธบริกาเตรอสซาเรียกร้องให้มีการปล่อยนักโทษทางการเมืองสายคอมมิวนิสต์ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นผู้ต้องหาไปการลักพาตัวในครั้งนั้นครับมีผู้ก่อเหตุอยู่หลายคนด้วยกันไม่ว่าจะเป็นโมรุชีกาลินารีฟิโอเรเบนิโซลีทั้งหมดสวมเครื่องแบบเจ้าหน้าที่สายการบินอาลิตาเลียนั่งกันมาในรถเฟียต128รัวกระสุน91นัดเข้าเป้าสังหาร45ครั้งสังหารคาราบิเนียรีหรือว่าตำรวจความมั่นคง2นายตำรวจติดตาม3นายรวมทั้งหมดเสียชีวิต5นายกลางกรุงโรมที่เวียฟยานี แรงจูงใจในการก่อเหตุครับก็คือการที่พรรคคอมมิวนิสต์อิตาลีในเวลานั้นไปรวมตัวกันกับพรรคคริสเตียนเดโมแครตทำให้ความฝันของกลุ่มคนฝักใฝ่คอมมิวนิสต์นั้น จบลงและต้องการที่จะสั่งสอนนักการเมืองในเวลานั้นคืออัลโดโมโรจึงมีการลักพาตัวกันไป อันที่จริงแล้วเบื้องต้นเลยนะครับเขาต้องการที่จะจับตัวนายกรัฐมนตรีของอิตาลีในเวลานั้นที่มีชื่อว่าจูลิโอ อันเดรอตตีแต่การอารักขาของนายกรัฐมนตรีนั้นมันแน่นหนาเกินกว่าที่พวกกลุ่มบริกาเตรอสซ่านั้นจะสามารถที่จะ ควบคุมตัวไว้ได้ช่วงเวลาที่อัลโดโมโรอดีตนายกรัฐมนตรีถูกควบคุมตัวเขามีการส่งจดหมาย 86 ฉบับครับสู่สมาชิกพรรคคริสเตียนเดโมแครตสมาชิกครอบครัวรวมถึงพระสันตะปาปาพอลที่ 6 ซึ่งถือได้ว่าเป็นเพื่อนสนิทของเขาจดหมายที่ส่งมาไม่มีเบาะแสว่าส่งมาจากที่ไหนแต่เนื้อความของจดหมายทุกฉบับพยายามที่จะสื่อเป็นรหัสลับเพื่อให้ทุกคนสามารถติดตามตัวเขาได้หลังจากถูกควบคุมตัวได้ 40 วันพระสันตะปาปาพอลที่ 6 เรียกร้องให้กลุ่มผู้ก่อเหตุนั้นปล่อยตัวอัลโดโมโรแบบไม่มีเงื่อนไขแต่แน่นอนครับว่าไม่ได้รับการตอบสนอง ในขณะที่บริกาเตรอสซาผู้ก่อเหตุส่งสารสู่สาธารณชน 3 ครั้งขอให้มีการปล่อยตัวนักโทษทางการเมืองอิตาลีแต่ไม่ได้รับการตอบรับจากทางการอิตาลีกันด้วย จนในที่สุด 55 วันหลังจากการลักพาตัวตรงกับวันที่ 9 พฤษภาคม 1978 ร่างของอดีตนายกรัฐมนตรีอัลโดโมโรกลายเป็นศพในรถเรโนงานนี้รัฐมนตรีมหาดไทยของอิตาลีฟรานเชสโก คอสซิกาลาออกเพื่อรับผิดชอบเรื่องนี้ครับต่อมากลายเป็นพล็อตหนังในปี 2008 ครับที่มีชื่อว่า Il Divo ผู้กำกับมีชื่อว่าเปาโล โซเรนติโนเป็นหนังที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความวุ่นวายนะครับของการเมืองในอิตาลีโดยเฉพาะความโยงใยของมาเฟียกับการเมืองอิตาลีกันด้วย พูดถึงการเมืองอิตาลีหลังสงครามโลกครั้งที่2นะครับนอกเหนือไปจากการที่มีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลค่อนข้างบ่อยเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีค่อนข้างบ่อยดังนั้นจะไม่พูดถึงคนคนนี้ไม่ได้ครับเพราะว่าคนคนนี้คือชายที่ครองตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอิตาลี7สมัยด้วยกัน ถือได้ว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดำรงตำแหน่ง นานที่สุดเป็นอันดับที่2หลังยุคสงครามโลกครั้งที่2รวมถึงเป็นสัญลักษณ์ของพรรคคริสเตียนเดโมแครตในช่วงกลางถึงช่วงล่มสลายกันด้วยอย่างที่ได้บอกนะครับว่าพื้นฐานของพรรคคริสเตียนเดโมแครตครับคือการมีคะแนนนิยมในพื้นที่ทางภาคกลางแล้วก็ภาคใต้ของอิตาลีและจิ๊กซอว์ตัวสำคัญครับก็คือมาเฟียในพื้นที่ในภาคกลางโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคใต้ของอิตาลีกันด้วย จูลิโอ อันเดรอตตีครับเป็นนายกรัฐมนตรีอิตาลีซึ่งครองตำแหน่งทั้งหมด7ครั้งถือได้ว่าเป็นผู้ที่มีความโยงใยกับมาเฟียหลายๆกลุ่มไม่ว่าจะเป็นกลุ่มโคซานอสตราที่แปลเป็นภาษาไทยว่าเรื่องของพวกเราซึ่งอยู่ในซิซิลีภาคใต้ของอิตาลียังมีอีกหลากหลายกลุ่มกันด้วยแต่ตัวเขาเองมักจะมีการปฏิเสธข้อหาเหล่านี้โดยการบอกตลอดเวลาครับว่าถ้าไม่นับสงครามพิวนิกที่ตอนนั้นผมยังอายุน้อยอยู่จริงๆแล้วสงครามพิวนิกเป็นพันปีมาแล้ว อันเดรอตตีบอกเสริมครับอะไรที่มันเลวร้ายแล้วเกิดขึ้นกับอิตาลีก็มาลงที่ผมคนเดียวนี่แหละครับสำหรับในอิตาลีแล้วนะครับเขามีกฎหมายต้านมาเฟียในทศวรรษที่ 60 70 และ 80 แต่ต้องยอมรับครับว่ามาเฟียอิตาลีเหิมเกริมตลอดเวลาและในทศวรรษที่ 80 ในเวลานั้น อัยการผู้ดูแลคดีต่อต้านมาเฟียในซิซิลี 2 คน ได้แก่โจวานนี่ ฟาลโคเน่และเปาโล บอร์เซลิโนถูกสังหารด้วยการวางระเบิดใต้ท้องรถ เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญครับเพราะว่าผู้ก่อเหตุคือกลุ่มโคซานอสตรามาเฟียในซิซิลีเป็นบุคคลที่ไม่มีใครสามารถแตะต้องได้เพราะพวกเขามีอำนาจทางการเมืองคอยเป็นแบ็ค เพราะถ้าไม่มีพวกเขาคะแนนนิยมของพรรคคริสเตียนเดโมแครตและพรรคอื่นก็ไม่สามารถที่จะค้ำยันพรรคเหล่านั้นได้ เป็นที่น่าสังเกตครับว่าแม้ว่าการเมืองอิตาลีจะอิลุงตุงนางมากระบบราชการของพวกเขานั้นจะถือได้ว่าเชื่องช้าที่สุดแต่อย่างไรก็ตามครับในกรอบเวลาเดียวกันในปี 1987 ครับเป็นปีที่ชาวอิตาลีภาคภูมิใจมากเพราะเศรษฐกิจของพวกเขาแซงหน้าอดีตมหาอำนาจอย่างสหราชอาณาจักรในยุคของมาร์กาเร็ต แทชเชอร์ได้เป็นผลสำเร็จกันด้วย แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องกลับมามองครับการเติบโตทางเศรษฐกิจของอิตาลีนั้นมีการเมืองและระบบราชการที่มีการคอร์รัปชันเป็นจำนวนสูงมาก และในที่สุดครับ วันที่สิ่งสกปรกของการเมืองอิตาลี ซุกเอาไว้ใต้พรมเป็นเวลานับทศวรรษถูกเปิดเผยตัวออกมา 17 กุมภาพันธ์ของปี 1992 เป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดโปงการคอร์รัปชันของนักการเมืองที่หมักหมมเอาไว้เครือข่ายผลประโยชน์ธุรกิจและการเมืองถูกกระชากหน้ากากออกมากลุ่มผู้พิพากษาที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มมือสะอาด Mani Pulite Mani แปลว่ามือ Pulite แปลว่าสะอาดพยายามดำเนินคดีกับมาริโอ เคียซาสมาชิกพรรคสังคมนิยม PSI ซึ่งเป็นพรรครัฐบาลในเวลานั้น ว่าเป็นผู้ที่รับเงินของบริษัทรักษาความสะอาดเพื่อจะได้เข้าไปทำงานกับภาครัฐผู้นำพรรคสังคมก็คือนายกรัฐมนตรีในเวลานั้นชื่อว่าเบตติโน ครักซี่ต้องการเขวี้ยงงูให้พ้นคอครับโดยการประณามมาริโอ เคียซาบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับพรรคสังคมนิยมแต่อย่างใดแถมยังเรียกมาริโอ เคียซาว่ามาริอัวโลหรือแปลว่าไอตัวโกง มาริโอ เคียซาพยายามที่จะช่วยพรรคตลอดเวลาแต่ที่สุดแล้วท่าทีของพรรคคือการลอยคอเขา และในที่สุดแล้วเขาเลยเข้าให้การและให้เบาะแสกับกลุ่มอัยการและผู้พิพากษา ซึ่งอันที่จริงแล้วคณะกลุ่มนี้มานิปูลิเต้เก็บข้อมูลอยู่มหาศาลแล้วและพร้อมในการที่จะเดินหน้าเอาผิดกับนักการเมืองที่รับสินบนจากบริษัทเอกชนและผู้ประกอบการขนาดใหญ่เพื่อให้ได้งานภาครัฐ เรื่องนี้สาวไปถึงนักการเมืองของทุกๆพรรคโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคซึ่งมีอิทธิพลสูงที่สุดในอิตาลีนั่นก็คือพรรคคริสเตียนเดโมแครตและได้รับการพิสูจน์ว่ามีการโยงใยกับบรรดานักธุรกิจขนาดใหญ่จำนวน300กว่าคน ยังมีผู้กำกับดูแลทางการเงินในอิตาลีเป็นจำนวนหลักร้อยคน คนอิตาลีในเวลานั้นเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า Tangentopoli Tangente แปลว่า kickback สำหรับคนไทยไม่ต้องอธิบายแหละครับว่า kickback แปลว่าอะไร ก็คือการช่วยให้บริษัทนั้นเข้าไปรับงานภาครัฐ โดยการที่นักการเมืองนั้นเรียกรับสินบนจากบริษัทต่างๆ ที่ต้องการที่จะได้งบประมาณของภาครัฐ เงินเหล่านี้เมื่อถูกส่งให้กับนักการเมืองไปแล้ว ก็ถูกส่งต่อไปให้กับพรรคการเมืองต่างๆ ส่วนคำเต็มครับตันเจนโตโปลีมีความหมายว่าเป็นเมืองแห่งการรับสินบน หรือเมืองแห่งการคอร์รัปชันแหมฟังแล้วน่าสนใจนะครับ ถามว่าแล้วปริมาณเม็ดเงินที่หมุนเวียนกันในการให้สินบนกันแบบนี้เนี่ยเป็นประมาณสักเท่าไหร่ มีการประเมินกันนะครับว่ามูลค่าของสินบนที่หมุนเวียนหล่อเลี้ยงการเมืองอิตาลีและระบบเศรษฐกิจอิตาลีในเวลานั้นนะครับในทศวรรษที่ 80 สูงถึง 6.5 ล้านล้านลีเร่ถ้าเกิดว่าเทียบเป็นเงินดอลลาร์นะครับก็ประมาณ 4,000 ล้านดอลลาร์ ในเวลานั้นถ้าเกิดเทียบเป็นเงินไทยครับก็ประมาณ 150,000 ล้านบาทนั่นเอง เรื่องนี้สะเทือนการเมืองอิตาลีมากครับถึงขนาดพรรคที่ใหญ่ที่สุดนะครับที่เราว่ากันมาเนี่ยหลายพรรคพรรคสังคมนิยม พรรคคริสเตียนเดโมแครตจำเป็นต้องยุบตัวเองลงไปครับเพราะว่าไม่มีประชาชนให้การสนับสนุนอีกแล้ว พรรคการเมืองเลือดใหม่ที่จะก้าวเข้ามาเองนะครับก็มีความพยายามแทนที่จะแก้คอร์รัปชันไม่ใช่ครับมีความพยายามที่จะเข้าไปแก้ไขกฎหมายคอร์รัปชันเพื่อให้พวกพ้องตัวเองนั้นได้รับการคุ้มครองมากขึ้น ตอนต่อไปครับเราจะมาติดตามครับว่าการเดินหน้าของกลุ่มอัยการและกลุ่มผู้พิพากษาที่มีชื่อว่ามานิปูลิเต้ซึ่งเบื้องต้นนั้นอยู่ที่มิลานทางตอนเหนือของอิตาลีนั้นจะมีการขยายผลการสืบสวนสอบสวนเพิ่มเติมขึ้นอย่างไรจนนำไปสู่การสิ้นสุดของสาธารณรัฐที่ 1 ของอิตาลี
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.